สถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่รอบกรุงทั้งปทุมธานี นนทบุรีและนครปฐมที่ได้รับผลกระทบจากน้ำหลากมากกว่าทุกปีและมีแนวโน้มว่าจะทำให้เกิดน้ำท่วมใหญ่ในกรุงเทพมหานคร อยู่ในความสนใจของวราโรจนวิภาสวัย เจ็ดสิบแปด ปีผู้เคยผ่านเหตุการณ์น้ำท่วมมาแล้วหลายครั้งรวมทั้งในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ที่ระดับน้ำท่วมสูงเป็นประวัติการณ์ไม่เว้นกระทั่งในเขตพระนคร
ถ้าเป็นบันไดเนี่ยบันไดนี้ก็มิดสามสามคันมิดแล้ว
ย้อนกลับไปเกือบเจ็ดสิบปีที่แล้วน้ำท่วมกรุงเทพแทบไม่เป็นปัญหาในการดำเนินชีวิตมีแต่การเดินทางอาจไม่สะดวกนักซึ่งยังอยู่ในความทรงจำของชาวคลองบางหลวงที่เวลานั้นเป็นเพียงเด็กชายวัยแปดขวบ
ต่างคนต่างช่วยแต่เหลือตัวเองเพราะว่ามันน้ำมันท่วมทุกปีมันเป็นธรรมชาติของมันอ่ะ นอกจากว่าบางบางปีมันท่วมมากอย่างปีแปดห้ามันท่วมมาก มันก็ก็อยู่เขาก็อยู่กันได้อาหารอะไรมันก็ไม่ขาดแคลนชั่วแต่ว่าไอ้ผักเผือกมันอาจจะ แพงสักหน่อยเพราะว่าพื้นที่เกษตรมันเสียไป
ในช่วงเดือนเดียวกันนี้เมื่อ เก้าสิบสี่ ปีที่แล้วเกิดอุทกภัยครั้งใหญ่ในเขตมณฑลภาคเหนือและภาคกลางกรุงเทพเองก็เคยกลายเป็นเมืองน้ำและทำให้งานวันถวายบังคมพระบรมรูปทรงม้าต้องใช้เรือเป็นพาหนะเพราะบริเวณนี้ทั้งหมดกลายเป็นท้องน้ำนั่นเป็นเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ครั้งที่ห้าในหกครั้งของประวัติศาสตร์เมืองหลวงที่หลายพื้นที่ได้รับผลกระทบค่ะ ลานพระบรมรูปถนนราชดำเนินพระบรมมหาราชวังและสถานีรถไฟหัวลำโพงล้วนจมอยู่ในผืนน้ำจากบันทึกอุทกภัยในรอบ สองร้อย ปีของกรุงรัตนโกสินทร์ซึ่งรุนแรงขึ้นเรื่อยๆโดยส่วนหนึ่งมาจากความเปลี่ยนแปลงของวิถีชาวกรุง
มันเริ่มมีการเคลื่อนคนจากถิ่นอื่นเข้าไปยังถิ่นอื่น ซึ่งไม่มีความรอบรู้ในภูมิประเทศ นะนี่การเปลี่ยนแปลงอย่างน่ากลัวมาก แล้วก็พอมาถึงยุคเนี้ย ไม่อาศัยวิธีวิธีการโบราณภูมิปัญญาเขาจัดการไงเอาเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาใช้โดยกรมชลประทาน กรมที่ดินกรมอะไรต่างๆให้ผ่าไม้ใช่ไหมโดยเฉพาะกรมชลประทานเนี่ยมันขวางทางน้ำโบราณเขาซึ่งมันเป็นทาง เดรเนจโดยธรรมชาติ แล้วถ้าเรามองอยู่กรุงเทพมหานครเนี่ยนะ มันต้องดู landscape ให้ดีนะ
หลายพื้นที่ในกรุงเทพทั้งชุมชนริมน้ำเจ้าพระยาย่านการค้าสำคัญของเมืองหลวงตื่นตัวในการป้องกันอุทกภัยครั้งใหญ่เพราะไม่อาจปล่อยให้ภัยธรรมชาติสร้างความเสียหายต่อศูนย์กลางทางเศรษฐกิจอุตสาหกรรม น้ำท่วมใหญ่ทั้งหกครั้งในกรุงเทพที่ผ่านมาไม่เพียงเป็นประสบการณ์ที่เตือนว่าภัยธรรมชาติเป็นสิ่งที่ไม่อาจหยุดยั้งได้แต่ยังเป็นบทเรียนที่คนกรุงต้องเรียนรู้ไปพร้อมกับการขยายตัวของสังคมเมืองน้ำอ้อยจำจิต Thai PBS รายงาน